วันนี้ครับพีชอีทแหลกจะพามาแหวกโลกแห่งคั่วไก่ครับกับร้านคั่วไก่เจ๊สมชายครับ
ค่ะเจ๊
ร้านนี้นะครับเขาไม่ได้มาเล่นๆนะฮะเพราะ signature ของเขาก็คือคั่วไก่เกาเหลาครับผมคั่วไก่ที่ไม่ได้มีเส้นนะครับแต่มีไก่กุ้งหมึกครับผัดจนหอมจนคนข้างๆต้องหันไปถามว่านี่คั่วไก่หรือฟาร์มไก่ฟาร์มกุ้งฟาร์มหมึกกันแน่เสิร์ฟพร้อมกับไข่แดงเยิ้มๆครับจิ้มทีคือฟินสุดๆครับกินคู่กันเหมือนฉันกับเธอที่เข้ากันอย่างลงตัว และอีกเมนูหนึ่งครับคั่วไก่กะเพราตัวจี๊ดประจำร้านครับรสชาตินี่จัดจ้านจนลิ้นติดไฟครับกินคู่กับเส้นใหญ่เหนียวนุ่มที่หอมกลิ่นกระทะเตาถ่านแบบ 100% สาบานได้เลยครับนี่คืออีกคู่หนึ่งครับที่จับคู่กันแล้วคือดีแบบสุดๆนอกจากนี้ครับยังมีคั่วไก่ปกติครับสุกี้และอีกเพียบเลยครับใครเป็นสายคั่วไก่ตัวจริงก็มาลองกันได้นะครับรีบมาลองด่วนครับร้านเขาอยู่ที่ลาดปลาเค้าครับเปิด
นะฮะ
10:30 นะครับถึง 2 ทุ่มนะจ๊ะของดีมันหมดไว
รีบ